ขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกท่านที่รับชม สุขใจในบั้นปลาย ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆและซึ้งใจสำหรับปลายทางของชีวิต หากชายชราผู้หนึ่ง แต่งกายเก่าขาด เดินเข้าไปในโรงพยาบาลเอกชนสุดหรูใจกลางกรุงเทพ คุณลุงคุณป้าจะคิดว่าอย่างไร เขาเป็นคนยากจนที่หลงทาง ขอทาน หรือมีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ หากคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเรื่องราวจากช่องนี้มีความหมาย ขอได้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆจาก สุขใจในบั้นปลาย เช้าวันนั้น แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนถนนราชดำริ ตรงจุดที่ตึกกระจกสมัยใหม่ของโรงพยาบาลสยามเวลเนสตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางกรุงเทพอันหรูหรา ที่นี่คือหนึ่งในโรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย ไม่ใช่แค่เพราะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ล้ำสมัย แต่เพราะการดูแลที่ได้มาตรฐานระดับสากล ซึ่งมาพร้อมค่ารักษาที่มีเพียงผู้มีฐานะดีเท่านั้นที่สามารถจ่ายได้อย่างไม่ลำบาก ภายในล็อบบี้หลัก บรรยากาศเงียบสงบและเป็นมืออาชีพอย่างน่าประหลาด เก้าอี้รอรับบริการบุด้วยหนังสีน้ำตาลมันเงา พื้นหินอ่อนสะอาดจนเห็นเงาสะท้อนของผู้คน พนักงานต้อนรับแต่งเครื่องแบบสีขาว มวยผมเรียบร้อย ติดป้ายชื่อเป็นเงางามที่หน้าอกเสื้อ แต่ละคนดูเรียบร้อยและมีระเบียบวินัย พวกเขาก้มศีรษะทักทายแขกอย่างสุภาพ พร้อมรอยยิ้มบางๆตามแบบที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ผู้คนที่เข้าออกส่วนใหญ่แต่งกายหรูหรา เสื้อสูทรีดเรียบ ชุดราดราคาแพง นาฬิกาข้อมือทอง รองเท้าหนังมันเงา ทุกก้าวย่างดูเบาและนุ่มนวล ทุกคำทักทายเต็มไปด้วยความสำรวม ราวกับว่าทั้งโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ที่ต้องมีมารยาทอย่างเคร่งครัด ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบและเหมือนถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระบบ จนกระทั่งร่างหนึ่งที่ดูไม่เข้าพวกปรากฏขึ้นโดยไม่คาดคิด ชายชราคนนั้นชื่อว่าคุณลุงบุญส่ง อายุประมาณ 78 ปี รูปร่างผอมบาง ผิวคล้ำจากการตากแดดเหมือนผ่านชีวิตการทำงานกลางทุ่งมาครึ่งชีวิต บ้านของเขาอยู่ที่สุพรรณบุรี เมืองชนบทเงียบสงบห่างจากกรุงเทพราว 200 กิโลเมตร เช้าวันนั้น เขานั่งรถโดยสารเที่ยวเช้าเพียงลำพัง ก่อนจะค่อยๆเดินฝ่าถนนที่วุ่นวายเพื่อมายังโรงพยาบาลแห่งนี้ เสื้อผ้าที่เขาสวมซีดจาง หลายจุดถูกประปิดด้วยผ้าหลายสี ขากางเกงด้านซ้ายยังขาดตรงเข่าเป็นแถบ รองเท้าแตะพลาสติกที่สวมอยู่สึกจนบิดเบี้ยว มองเห็นรอยเท้าหยับกร้านอย่างชัดเจน บนบ่าเขาคือถุงผ้าดิบสีหม่น สายสะพายหลุดรุ่ย มีรอยได้ขาดอยู่หลายจุด เป็นกระเป๋าแบบที่มักเห็นอยู่ในมือของคนเก็บของเก่าตามตรอกซอกซอย คุณลุงบุญส่งเดินเข้าไปในล็อบบี้โรงพยาบาลอย่างสงบ แม้แต่ละก้าวจะเชื่องช้า แต่ก็มั่นคงและเปี่ยมด้วยความตั้งใจ ตรงกันข้ามกับรูปลักษณ์ที่ดูยากจน แววตาของเขาสว่างและสงบนิ่ง เหมือนคนที่ไม่หวั่นเกรงต่อสายตาของใครในโลกนี้ เพียงไม่กี่วินาที ทั้งล็อบบี้ดูเหมือนเงียบลง หลายสายตาเริ่มหันมามองเขา บางคนขมวดคิ้ว บางคนมองแล้วรีบหันหนี บางคนกระซิบกับเพื่อนข้างๆ เด็กชายคนหนึ่งดึงแขนแม่กระซิบถามเบาๆว่าทำไมคุณลุงคนนั้นแต่งตัวเหมือนคนเร่ร่อนเหรอแม่ ผู้เป็นแม่ไม่พูดอะไร เพียงดึงลูกชายให้ถอยกลับไปนั่งด้านหลังอย่างเงียบๆ แต่คุณลุงบุญส่งยังคงเดินต่อไป ดวงตาจ้องมองตรงไปยังเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ด้านในสุดของล็อบบี้ ที่ซึ่งทุกอย่างดูเป็นระเบียบ สะอาดสะอ้าน และกำลังรอการปะทะที่ไม่คาดคิด คุณลุงบุญส่งหยุดยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เขาก้มศีรษะลงเล็กน้อย ดวงตายังคงสงบนิ่ง เสียงพูดช้าแต่ชัดเจน ผมอยากเข้ารับการตรวจ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ที่นั่งหลังเคาน์เตอร์ชื่อว่ามายุรี อายุประมาณ 28 ปี แต่งกายเรียบร้อย มวยผมสูง ใบหน้าแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางอย่างประณีต เธอกำลังจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างตั้งใจ นิ้วพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดอย่างคล่องแคล่ว จนกระทั่งได้ยินเสียงของชายชราดังขึ้น มายุรีเงยหน้าขึ้น ในพริบตาเดียว เธอกวาดตามองตั้งแต่หัวจรดเท้า เก็บรายละเอียดรูปลักษณ์ของคุณลุงบุญส่งไว้ครบถ้วนเสื้อเก่าๆที่ซีดจนสึก กางเกงประปิดหลายจุด รองเท้าแตะที่สึกจนส้นบุ๋ม กับถุงผ้าสีหม่นที่ดูเหมือนกระเป๋าคนเก็บของเก่า เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย สีหน้าแสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน เธอกอดอก เอนหลัง เม้มปากเบาๆ แล้วแสยะยิ้มอย่างเย็นชา ที่นี่คือโรงพยาบาลเอกชนนะคะ คุณรู้หรือเปล่าไม่ใช่ที่สำหรับคนเร่ร่อนจะเข้ามานั่งพักหรือหาที่เย็นสบาย แม้เสียงพูดของเธอไม่ดังนัก แต่ก็พอให้คนรอบข้างได้ยิน สายตาหลายคู่หันมามองทันที บางคนขมวดคิ้ว บางคนหันไปซุบซิบกับคนข้างๆ บางคนก็มองคุณลุงบุญส่งด้วยความสงสัย แต่คุณลุงยังคงยืนนิ่ง ไม่มีท่าทีโกรธ ไม่เศร้า ไม่สะทกสะท้าน เขามองตรงไปที่หญิงสาวตรงหน้า ดวงตานิ่งสงบ ราวกับคำพูดของเธอไม่มีผลต่อจิตใจเขาเลยแม้แต่น้อย คุณลุงบุญส่งไม่ได้ตอบโต้ท่าทีหยาบคายของมยุรี เขาเพียงพูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงมั่นคง แม้จะแผ่วเบา ผมมีเงินผมไม่ได้ขอใครผมมาเพื่อตรวจรักษา คำพูดนั้นทำให้หลายคนหันมามอง คุณยายคนหนึ่ง ใส่แว่นตา นั่งใกล้เคาน์เตอร์เก็บเงิน เงยหน้าขึ้น เพ่งมองคุณลุงครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆหันกลับไป ชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเข้มเลิกคิ้วขึ้นด้วยความไม่เชื่อ มยุรีหลุดหัวเราะเบาๆไม่แม้แต่จะปิดบังความเย้ยหยัน เธอลุกขึ้นยืนเต็มความสูงกอดอกแน่นราวกับกำลังจะประกาศคำตัดสิน เสียงของเธอเริ่มดังขึ้นชัดเจนว่าไม่ได้รักษามารยาทอีกต่อไป คุณคิดเหรือว่าด้วยสภาพแบบนี้ใครจะเชื่อว่าคุณมีเงินที่นี่คือโรงพยาบาลเอกชนที่แพงที่สุดในกรุงเทพถ้าคุณไม่มีความสามารถพอก็เชิญไปที่อื่นอย่ามาเสียเวลาฉันกับคนอื่นเลย คำพูดเย็นชานั้นกระทบอากาศในล็อบบี้ให้เงียบงันทันที บางคนเริ่มหันมาซุบซิบเบาๆมีคนส่ายหน้ามีคนยิ้มเยาะ แต่คุณลุงบุญส่งยังคงไม่แสดงอาการใด เขายืนนิ่งดวงตาไม่ไหวเอนมองตรงไปยังหญิงสาวตรงหน้าเหมือนกำลังรอให้เธอเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา เมื่อเริ่มรู้สึกอึดอัดกับความนิ่งสงบนั้นมยุรีหันกลับไปพิมพ์บางอย่างในคอมพิวเตอร์แล้วพิมพ์กระดาษแผ่นหนึ่งออกมา เธอวางมันลงบนเคาน์เตอร์อย่างแรงผลักไปตรงหน้าคุณลุงด้วยสายตาท้าทาย นี่คือแพ็กเกจตรวจสุขภาพ VIP ครบวงจรค่าบริการเริ่มต้นที่ 20,000 บาทถ้าคุณมีเงินจริงก็จ่ายเลยแต่ถ้าไม่เชิญออกจากที่นี่ เสียงซุบซิบในล็อบบี้ดังขึ้นทันที ทุกสายตาจับจ้องไปยังคุณลุงอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ เขาจะยอมถอยเพราะอับอายหรือจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่มีใครคาดถึง บรรยากาศในล็อบบี้เริ่มหนักอึ้ง สายตาที่มองมาที่คุณลุงไม่ได้มีแค่ความสงสัยอีกต่อไปแต่เริ่มปนด้วยความอึดอัดหรือแม้กระทั่งความรู้สึกละอายแทน ความเงียบดำเนินอยู่พักหนึ่งก่อนที่เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งจะดังขึ้นจากเก้าอี้รอคิว ขอโทษนะคะแต่ฉันคิดว่าคุณตัดสินใจเร็วเกินไปหญิงคนนั้นลุกขึ้นเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ เธอสวมชุดทำงานสีครีมดูสง่างามผมหยักศกอ่อนๆบุคลิกมั่นใจ ในระบบเรียกคิวชื่อของเธอขึ้นชัดเจนกัญญาอายุ52ปี เธอหันไปมองมยุรีดวงตาจริงจัง คุณลุงบอกชัดเจนว่าเขามีเงินทำไมคุณไม่ตรวจสอบก่อนค่อยปฏิเสธที่นี่คือโรงพยาบาลไม่ใช่ภัตตาคารที่เลือกคนรับบริการ มยุรีขมวดคิ้วอึ้งไปชั่วครู่ แต่แทนที่จะฟังเธอกลับพูดสวนทันทีเสียงแข็ง พี่ไม่รู้ระเบียบของที่นี่หรอกเรามีสิทธิปฏิเสธคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เราไม่มีเวลาสำหรับคนที่ไม่เหมาะสม พูดจบเธอพยักหน้าเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ยืนอยู่ใกล้ๆคุณสมชายช่วยเชิญคุณลุงออกไปด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่คนนั้นชายร่างเตี้ยสวมชุดยูนิฟอร์มสีน้ำเงินเข้มเดินช้าๆมาที่เคาน์เตอร์สีหน้าเต็มไปด้วยความลังเล คุณลุงบุญส่งยังยืนนิ่งไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว ในดวงตาเขาไม่มีความโกรธมีเพียงความเงียบและความสงบที่น่าขนลุก ล็อบบี้ทั้งห้องเงียบกริบ บางคนลุกจากเก้าอี้ถอยออกห่างเหมือนกลัวจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ อากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดอคติและความไม่แน่ใจ ทุกคนกำลังรอว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครรู้เลย ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด ไม่มีคำพูดโต้ตอบไม่มีแววโกรธเกรี้ยวหรือเสียใจแม้แต่น้อย คุณลุงบุญส่งค่อยๆถอดสายสะพายของถุงผ้าดิบบนบ่าวางมันลงบนเคาน์เตอร์เบื้องหน้า มือของเขาผอมแห้งผิวคล้ำจากแสงแดดค่อยๆเปิดปากถุงด้วยความนุ่มนวล ราวกับกำลังเปิดสิ่งของที่คุ้นเคยและมีความหมายลึกซึ้ง จากในถุงเขาหยิบกระเป๋าสตางค์หนังใบเก่าขอบหนังแตกมุมกระเป๋าสึก แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นเขาดึงปึกธนบัตรออกมามัดไว้อย่างเรียบร้อยด้วยยางรัดสีเหลือง ไม่ใช่แค่ไม่กี่ใบแต่เป็นปึกหนาเรียงเป็นระเบียบไม่มีรอยยับแม้แต่นิดเดียว บรรยากาศในล็อบบี้ราวกับหยุดนิ่ง เสียงซุบซิบเงียบหายไป สายตาทุกคู่ของพนักงานต้อนรับของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของผู้ป่วยที่นั่งรอต่างจ้องมองไปยังมือของชายชรา เขาไม่มองใคร เพียงแค่ค่อยๆแกะยางรัดแล้วเริ่มนับธนบัตรทีละใบอย่างช้าๆและรอบคอบ 1 2 3 ทุกใบเป็นธนบัตรสีม่วงมูลค่า 1,000 บาทเรียงอย่างตรงแนวไม่มีรอยพับ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาราวกับใบมีดที่เงียบสงบแต่เฉือนลึกลงไปในอคติที่อบอวลอยู่ทั่วล็อบบี้แห่งนี้ เมื่อถึงใบที่ 20 เขาหยุด แล้วค่อยๆเลื่อนปึกเงินไปตรงหน้ายุรี นี่คือเงินที่ผมเก็บออมไว้คุณตรวจดูได้เลยผมจ่ายตามใบเสร็จที่คุณพิมพ์ให้ มายุรีนิ่งงัน ใบหน้าของเธอที่เคยถือดีเริ่มเปลี่ยนเป็นความสับสนแล้วค่อยๆซีดลง ดวงตาเบิกกว้างมือสั่นเล็กน้อยไม่กล้าเอื้อมไปหยิบเงินตรงหน้า เธอไม่สามารถพูดอะไรได้เลย บรรยากาศเงียบงันเกือบสนิท คุณกัญญาผู้หญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่ใกล้เคาน์เตอร์ยืนนิ่งไม่ไหวติง คุณสมชายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ชายสูงวัยคนหนึ่งที่นั่งใกล้ๆถอนหายใจเบาๆก่อนจะกระซิบว่า เขามีเงินจริงๆทั้งล็อบบี้ของโรงพยาบาลตกอยู่ในภาวะตกตะลึงประหลาดใจและละอาย ขณะบรรยากาศยังเงียบงันเสียงฝีเท้าหนักแน่นดังมาจากบันไดทางด้านขวา ชายวัยกลางคนในชุดเสื้อกาวสีขาวกำลังเดินลงมาจากชั้นสองรูปร่างสูง ไหล่ตั้งตรง ใบหน้าเคร่งขรึม สายตาคม บนหน้าอกเสื้อของเขาคือตราประจำตำแหน่งและป้ายชื่อสีทอง ดร.เพรเซอร์ หัวหน้าแผนกอายุรกรรม เขาเดินลงบันไดพลางอ่านเอกสารในมือ จนกระทั่งสายตาเผลอเหลือบไปเห็นภาพที่หน้าเคาน์เตอร์ที่ซึ่งคุณลุงบุญส่งยังคงยืนเงียบๆข้างกองเงิน เท้าของคุณหมอประเสริฐชะงักทันที เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อสายตา แฟ้มในมือเกือบหล่นลงพื้น ชั่วขณะนั้นความเคร่งขรึมของเขาหายไปสิ้น เหลือเพียงความตกตะลึงก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นความเคารพอย่างลึกซึ้ง โดยไม่พูดสักคำ คุณหมอประเสริฐรีบก้าวลงบันได เดินผ่านผู้ป่วยที่นั่งรอ มาหยุดอยู่ตรงหน้าคุณลุง โดยไม่ลังเล เขาก้มศีรษะลงต่ำท่าก้มศีรษะแบบไทยอย่างสง่างาม มือทั้งสองประสานไว้ที่หน้าท้อง แสดงความเคารพสูงสุดต่อผู้ใหญ่ที่ทรงคุณค่า เสียงของเขานุ่มลึกแต่ชัดเจน กังวานก้องในล็อบบี้ที่เงียบงัน กระผมขอกราบสวัสดีท่านประธานครับ คำกล่าวนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางห้อง สายตาทุกคู่เบิกกว้าง ปากหลายคนอ้าค้างโดยไม่รู้ตัว บางคนถอยหลังไปครึ่งก้าวอย่างไม่รู้สึกตัว ส่วนมยุรีพนักงานสาวผู้เพิ่งแสดงความหยิ่งผยองเมื่อไม่กี่นาทีก่อนยืนนิ่งราวรูปปั้น ใบหน้าซีดขาว มือสองข้างกำขอบโต๊ะไว้แน่น เหมือนกำลังพยายามยึดเกาะบางอย่างไว้ไม่ให้ทรุดลง ท่านประธาน ชายชราผู้นั้นคือประธานจริงหรือ ไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเอง แต่แววตานอบน้อมของคุณหมอประเสริฐนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเสแสร้ง อากาศในล็อบบี้ราวกับถูกดูดออกไปหมดทั้งเสียง การเคลื่อนไหว แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนหยุดลงในวินาทีแห่งความตะลึงที่ไม่มีใครลืมได้ลง คุณลุงบุญส่งพยักหน้าช้าๆตอบรับการคำนับของคุณหมอประเสริฐ ใบหน้าของเขาไม่มีแววโกรธเคือง และไม่มีความหยิ่งโส มีเพียงความสงบนิ่งที่เปี่ยมด้วยอำนาจบางอย่าง เขากวาดตามองทั่วทั้งล็อบบี้ สายตาของเขาผ่านไปทีละใบหน้าจากพนักงานต้อนรับที่ยืนนิ่งราวรูปปั้น ถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ยังตั้งตัวไม่ทัน รวมทั้งผู้ป่วยบางคนที่ก้มหน้าหลบสายตาเพราะความรู้สึกละอาย จากนั้นเขาเอ่ยขึ้น เสียงไม่ดังนัก แต่ชัดเจนพอที่จะดังก้องทั่วห้อง และทุกถ้อยคำล้วนเต็มไปด้วยประสบการณ์ชีวิต ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นใคร เพราะผมอยากรู้ว่าพวกคุณจะปฏิบัติต่อคนธรรมดาอย่างไร คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ ราวกับว่าทุกคนกำลังถูกส่องแสงไปในจิตใจให้ย้อนคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน เขาหันไปทางคุณหมอประเสริฐน้ำเสียงยังคงนิ่งแต่หนักแน่น ผมต้องการให้ภายใน5 นาทีพนักงานทั้งหมดของกระเช้าวันนี้ตั้งแต่พนักงานต้อนรับพยาบาลเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจนถึงคุณหมอมารวมตัวกันที่ล็อบบี้นี้ให้ครบ ไม่มีใครกล้าถามว่าทำไม ไม่มีใครกล้าล่าช้า คุณหมอประเสริฐก้มศีรษะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาประสานงานทันที พยาบาลสาวคนหนึ่งรีบวิ่งไปตามแผนกต่างๆเพื่อแจ้งคำสั่ง ไม่นานพนักงานแต่ละคนในเครื่องแบบที่สะอาดเรียบร้อยป้ายชื่อเงาวับทยอยออกจากพื้นที่ทำงานเดินมายังล็อบบี้ของโรงพยาบาลที่ซึ่งชายชราผู้แบกถุงผ้าสีซีดกำลังยืนอยู่ดั่งเสาหลักท่ามกลางพายุแห่งอคติที่เพิ่งพังทลาย ภายในเวลาไม่กี่นาทีพนักงานกระเช้าก็มากันครบเกือบทั้งหมด พวกเขายืนเรียงแถวบางคนก้มหน้าบางคนมองซ้ายขวาด้วยความกังวลทุกคนต่างรู้ดีนี่ไม่ใช่การประชุมทั่วไป ในบรรยากาศเงียบขรึมคุณลุงบุญส่งยังคงอยู่ในเสื้อเก่าสะพายถุงผ้าเก่ายืนตรงดวงตาคมกริบแต่เสียงพูดกลับนุ่มลึกดุจเสียงกลองที่ดังก้องจากภูเขาไกล ผมไม่ต้องการให้พวกคุณรู้ว่าผมเป็นใครเพื่อที่จะปฏิบัติดีต่อผมเพราะคนไข้ที่เข้ามาในโรงพยาบาลนี้เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อให้เราตัดสินว่าเขาคู่ควรกับความเคารพหรือไม่เขาเข้ามาเพราะเขาเจ็บป่วยเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาหยุดเล็กน้อยมองไล่ตามแถวยืนตรงหน้าเขาก่อนจะพูดต่อชัดถ้อยชัดคำพวกเราไม่ได้เปิดโรงพยาบาลนี้เพื่อแค่หารายได้พวกเราอยู่ตรงนี้เพื่อรักษาคนไข้และเพื่อปฏิบัติต่อทุกคนอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ว่าจะรวยหรือจนแต่งตัวดีหรือมอซอ ความเงียบในล็อบบี้ในเวลานั้นไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไปแต่มันคือความเงียบของการรับฟังอย่างแท้จริง พยาบาลสาวคนหนึ่งยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาเงียบๆหมอวัยกลางคนคนหนึ่งก้มศีรษะใจหนักอึ้ง คุณลุงบุญส่งหันมามองตรงไปที่มยุรีพนักงานต้อนรับสาวที่ยืนอยู่ท้ายแถว เธอไม่มีแววเฉียบคมอีกต่อไป ใบหน้าซีดเผือดมือทั้งสองกำไว้แน่นตรงหน้าท้องคอเหมือนจะพูดอะไรแต่ไม่มีเสียง เสียงของเขาไม่แข็งกร้าวแต่ทุกคำพูดนั้นหนักแน่นดุจภูผา คุณมยุรีคุณลืมไปแล้วว่าทำไมคุณถึงนั่งอยู่ตรงจุดนั้นคุณลืมไปว่าทำไมคุณถึงได้สวมเครื่องแบบของโรงพยาบาลแห่งนี้ มยุรีเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเขาก็กล่าวต่อทันที ผมขอสั่งพักงานคุณทันที ในช่วงเวลานี้ กรุณาเขียนรายงานชี้แจงพฤติกรรมของคุณ หากมีการกระทำผิดซ้ำอีกครั้ง ผมจะไม่ลังเลที่จะให้ออกจากงาน มายุรีก้มหน้าลง น้ำตาไหลลงบนพื้นหินอ่อนเงาวับอย่างเงียบงัน ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครคัดค้าน เพราะทุกคนรู้คำตัดสินนั้นไม่ใช่แค่บทลงโทษ แต่มันคือคำเตือนสำหรับทุกคน หลังจากกล่าวคำสั่งพักงาน คุณลุงบุญส่งไม่ได้เดินจากไปทันที เขายังคงยืนตัวตรง สายตามองตรงไปยังใจกลางล็อบบี้ของโรงพยาบาลที่ซึ่งตั้งโต๊ะกลมประดับด้วยกระถางกล้วยไหมขาวเบ่งบานอย่างสง่างาม น้ำเสียงของคุณลุงในตอนนี้ทุ้มต่ำลง แต่ยังคงชัดเจน ก้องกังวานไปทั่วห้อง ราวกับคำพูดถูกสลักไว้บนผนังหิน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมต้องการให้มีป้ายระเบียบใหม่พิมพ์ขึ้นมา แขวนไว้ตรงกลางล็อบบี้ ในจุดที่ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยจะได้เห็นทุกวัน เขาหันไปทางคุณหมอประเสริฐ สายตาแน่วแน่ บนป้ายนั้นให้มีเพียงประโยคเดียวขนาดใหญ่พอชัดเจนพอพิมพ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทุกชีวิตมีคุณค่า Every Life Matters พยาบาลสาวคนหนึ่งที่ยืนใกล้เผลอพยักหน้าเบาๆ บางคนก้มหน้าเหมือนต้องการกลบความรู้สึกในใจ ในชั่วขณะนั้นไม่มีใครสนใจเรื่องตำแหน่ง อายุหรือรูปลักษณ์อีกต่อไป ทุกคนเข้าใจได้ทันทีว่าคำพูดนั้นไม่ใช่แค่คำขวัญแต่คือเข็มทิศใหม่ของโรงพยาบาลแห่งนี้ คุณตาท่านหนึ่งที่นั่งใกล้หน้าต่างพยักหน้าอย่างช้าๆ ก่อนจะหันไปบอกคนข้างๆว่า ประโยคนี้มีค่ากว่าคำสอนพันคำ และเป็นเช่นนั้นจริงๆ จากแววตาของทุกคนที่อยู่ณที่นั้น มีบางสิ่งเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงียบๆ แต่มั่นคง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บรรยากาศในโรงพยาบาลสยามเวลเนสดูเหมือนเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง คำทักทายอ่อนโยนขึ้น สายตาของเจ้าหน้าที่ที่มองคนไข้ไม่ได้มีแววตัดสินอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ ไม่มีใครกล้าแยกแยะผู้คนจากการแต่งตัวหรือฐานะอีก ไม่ว่าจะเป็นคนใส่รองเท้าหนังหรือรองเท้าแตะพลาสติก ใส่สูทราคาแพงหรือเสื้อผ้าธรรมดาซีดเก่า ทุกคนที่เดินผ่านประตูโรงพยาบาลแห่งนี้ ล้วนได้รับการต้อนรับด้วยการพยักหน้าอย่างสุภาพและรอยยิ้มจริงใจ ผู้ที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น ไม่มีใครเก็บไว้เงียบๆ พวกเขาเล่าเรื่องของคุณลุงบุญส่งให้เพื่อนฟัง ให้เพื่อนร่วมงานฟัง ให้ครอบครัวและเพื่อนบ้านฟัง ภายในไม่กี่วัน เรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่วกรุงเทพไม่ใช่ด้วยข่าวหรือสื่อ แต่ด้วยความประทับใจที่ส่งต่อกันจากปากหนึ่งสู่หูอีกคนหนึ่ง ผู้คนพูดถึงชายชราแต่งตัวมอซอที่เดินเข้าไปในโรงพยาบาลสุดหรู ถูกปฏิเสธเพราะรูปลักษณ์ภายนอก แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา คนผู้นั้นกลับได้รับการคำนับจากหัวหน้าแพทย์ และเรียกว่า ท่านประธาน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยังถูกพูดถึงจนถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะจุดหักมุมที่น่าตกใจนั้น แต่เป็นเพราะคำพูดเรียบง่ายที่เขาทิ้งไว้ ทุกชีวิตมีคุณค่า และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คำนั้นไม่ได้อยู่แค่บนป้ายกลางล็อบบี้ แต่มันถูกจารึกไว้ในใจของทุกคนที่เคยได้ยินเรื่องของชายชรานามว่า บุญส่ง ข้อคิดจากเรื่องนี้ถ่ายทอดในรูปแบบลึกซึ้งและซาบซึ้งตามแบบฉบับของสุขใจในบั้นปลาย อย่าตัดสินคนเพียงจากสิ่งที่เห็นภายนอก เพราะบางครั้งสิ่งที่เรามองเห็นก็เป็นเพียงเปลือกบางๆที่ไม่สามารถบอกเราได้ว่าใต้เปลือกนั้นหัวใจเขาเป็นเช่นไร คุณลุงบุญส่งไม่เคยบอกว่าเขาเป็นใคร เขาไม่ต้องใช้บัตรประจำตัว ไม่ต้องมีผู้ติดตาม ไม่ต้องขับรถหรูเพื่อพิสูจน์สถานะของตน เขาเดินเข้ามาในโรงพยาบาลในฐานะคนธรรมดา เพื่อให้พวกเราทุกคนได้เห็นว่าความเมตตาที่แท้จริงควรเริ่มต้นจากจุดไหน และด้วยความเงียบสงบ ความอดทน เขาได้สอนบทเรียนสำคัญแก่พวกเราทุกคน คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เงิน ตำแหน่งหรือเสื้อผ้าที่สวมใส่ แต่มันอยู่ที่วิธีที่เขาใช้ชีวิต วิธีที่เขาปฏิบัติต่อผู้อื่น และวิธีที่เขารักษาความเป็นมนุษย์ของตนไว้ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใด เราทุกคนกำลังอยู่ในโลกที่ความสวยถูกวัดเป็นมาตรฐาน ความรวยถูกยกย่อง และความแตกต่างบางครั้งถูกมองด้วยความสงสัย และเพราะเหตุนี้เอง เรื่องราวของคุณลุงบุญส่ง จึงควรได้รับการเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อเตือนใจเราว่า ความเมตตาไม่แบ่งแยก ความเคารพไม่ต้องการเหตุผล และความเป็นมนุษย์ควรเป็นสิ่งแรกที่เรามอบให้แก่กัน หากคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเรื่องราวในวันนี้มีคุณค่า ขอได้โปรดกดไลค์ แชร์เรื่องนี้ และกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อที่พวกเราจะได้ช่วยกันส่งต่อความดีงามและน้ำใจที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลกใบนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวอบอุ่นหัวใจครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขและใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยหัวใจที่งดงาม